สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนพอกับทะเล่าเขยส่วย channel คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มามื้อนี้ลุงเพิ่นสิเฮ็ด ปลา หยังก่อนคือลุง
ปลาขาว
ปลาขาวเนาะปลาขาวเฮ็ดเป็นปลาแดกจ่อมเด้อเนาะลุงเนาะ เป็นปลาแดกหยังก่อน
ปลาแดกปลาร้า
ปลาร้าเนาะปลาร้าเอาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ สูตรเด็ดครับพี่น้องมื้อนี้สูตรเด็ด เอาก็ฝากพี่น้องคือเก่าครับมักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ครับบ่เข้าใจหม่องใดก็คอมเมนต์มาถามถ้าเล่าได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
มีเกลือโรยเกลือ
เอา อันนี้โรยเกลือครับพี่น้อง พอประมาณเด้อเนาะลุงเนาะหรือว่าจังได พอประมาณกับ ปริมาณปลาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาขาวพาใส่ออกแล้วเนาะลุงเนาะ พาใส่ออกแล้วครับพี่น้อง บากให้มันเป็น ท่อนๆนะพี่น้อง เป็นบากๆว่านต่อพี่น้องครับ อันนี้ก็ข้าวคั่วครับพี่น้องข้าวคั่วแบบ คั่วใหม่แน่จักหน่อยครับพี่น้องนี่ คั่วใหม่แน่จักหน่อยครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดครับผม อ่ะ ลุงมันก็สิโรยเกลือครับพี่น้อง ยามค่ำคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ขอกับสาราย่ามค่ำคือเก่าครับ อันนี้จะคลุกเกลือมันเข้ากับปลาก่อนครับพี่น้อง จักมือคือลุงมันจะเป็น
4-5 มื้อ
4-5 มื้อเนาะลุงเพิ่นว่า 4-5 มื้อครับพี่น้องครับ
ทอดกินกำลังแซ่บ
4-5มื้อ
ใส่ผงนัวแหน่จักหน่อย
ผงนัว ครับพี่น้อง ใส่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องแต่ว่าก็กาเบิ่งปลาของเจ้าของเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเฮ็ดตามนั้น ลุงสิเพิ่นเฮ็ดนะครับผมว่าลุงเพิ่นเฮ็ดประจำนะครับ อันนี้ก็เลยมาบอกพี่น้องครับผม อันใดบ่เข้าใจจังไดก็คอมเมนต์มาบอกทาร่าครับพี่น้องอ่ะมักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ลุงมันก็สิใส่ข้าวคั่วครับพี่น้อง อาจจะครึมๆแหน่เด้อพี่น้องจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงยามค่ำนะครับพี่น้องอาจจะ บ่ชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ เนี่ยเป็นวิธีเฮ็ดสูตรเด็ดเลยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวถ้ามันเป็นแล้วถ้าเราจะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้อีกเที่ยหนึ่งครับผม ถ้ามันเป็นแล้วนะลุงเพิ่นว่าประมาณ 4-5 มื้อครับพี่น้อง กำลังแซ่บว่าซั่นว่า นี่ครับก็จะคลุกเข้าให้เข้ากันครับพี่น้องครับ อันนี้ข้าวคั่วนี่ต้องใส่หลายปานใดลุง
พอแล้ว นี่แหละ
ใส่หลายแซ่บหลาย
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 ใส่
กะกะเบิ่งปลาของเจ้าของครับพี่น้องครับคันหาพี่น้องเฮ็ดตามนำลุงที่เพิ่นเฮ็ดเด้อครับผม บัดหาพี่น้องมีปลามีหยังมาจังซี่นะครับคือหยังบ่ออกก็เฮ็ดปลาร้าครับพี่น้อง เฮ็ดปลาร้าเฮ็ดตามวิธีลุงเพิ่นเฮ็ดครับผมอันนี้ถ้าเราก็ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งสู่คู่สู่คนครับผม การ เป็นวิธีของอีสานบ้านๆเฮาครับผม การเฮ็ดปลาร้าครับผม มันหาพี่น้อง ใส่หม้องใส่หยังมาได้ปลาหลายๆก็ จักสิเฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้องเนาะบางเที่ยก็คิดบ่ออกบอกบ่ถึงคือกัน ก็มื้อนี้ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับคือเฮ็ดปลาแดกครับผม อ่ะก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนด้วยครับที่ เป็นแรงใจให้ทาร่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ ดีๆที่มีพลังต่อสู้เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ลุงเพิ่นก็สิใส่กระปุกครับพี่น้องกระปุกที่ล้างสะอาดเรียบร้อยครับผม
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่กระปุกเรียบร้อยครับก็จะมีเกลือกับข้าวคั่วครับพี่น้อง กะเบิ่งปลาของเจ้าของครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวถ้ามันเป็นแล้วเดี๋ยวทาร่าสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับผม เนาะอันนี้ก็เป็นวิธีเฮ็ด ของลุงเพิ่นถ่ายทอดให้เบิ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะขึ้นหนอนเด้อ
วิธีเฮ็ดของเพิ่นคือจังซี่ครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้นหนอน
เอาพูดทำไมไต่หรอ
เห็นมันขึ้นหนอน
ครับพี่น้องครับกะลุงเพิ่นก็ใส่กระปุกเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ก็คือ ก็สิมีข้าวคั่วที่คั่วออกใหม่ๆเนี่ยครับพี่น้องแล้วก็ปลาที่บังๆแล้วครับพี่น้องแล้วก็ใส่ผงนัวใส่เกลือปริมาณปลาของเฮาครับพี่น้องครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ ลุงเพิ่นสิปิดฝาครับพี่น้องบัดนี้ปิดฝาไว้ประมาณ4-5มื้อเนาะลุงเนาะ4-5มื้อครับพี่น้อง ปิดให้แน่นครับผม ครับพี่น้องก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผมการเฮ็ดปลาร้าของลุงที่เพิ่นถ่ายทอดให้เบิ่งครับพี่น้องก็คือว่า ปลาขาวเนาะครับพี่น้องเนาะปลาขาวพาขี้พาหยังออกกะบังๆให้เป็น เป็นบางๆครับพี่น้องแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่ผงชูรสใส่เกลือโดยปริมาณปลาของเฮาครับพี่น้องมื้อนี้เฒ่าราวกะ สวัสดีครับพี่น้องสู่ <laughs> กูสู่คนเด้อครับเด้อ มากับกดไลค์ถือแจกกับกดแชร์คือครับวิธีง่ายครับพี่น้องแบบนี้ครับผมมันหาพี่น้องมีได้ปลา ได้ปลามาแล้วก็ถ้าสิเฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เฒ่าราวกะลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ